รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 9 MCOT HD และ Modern Nine TV ร่วมกับ Monk Production สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการ The High Profile เบื้องหลังความสำเร็จนะครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับเบื้องหลังความสำเร็จอาชีพหนึ่งนะครับที่ทุกคนนะครับหนุ่มๆทุกคนครั้งหนึ่งในชีวิตอยากเป็น นั่นคืออาชีพนักบิน pilot แต่ไม่ใช่นักบินธรรมดานะครับนักบินที่ผมพูดถึงคือนักบินรบครับขับเครื่องบินเจ็ตที่เราเห็นในหนัง Top Gun หรือเราเห็นในหนังในทีวีต่างๆมันดูสนุกมันดูเท่มันดูแมนมันดูได้ขับเครื่องบินเร็วๆมัค2มัค3เนี่ยแต่จริงๆแล้วนะครับกว่าที่จะมาเป็นนักบิน pilot เครื่องบินรบได้เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมมันเป็นหนึ่งในเรื่องที่ยากที่สุดของผู้ชายที่ต้องเจอฝ่าฟันอะไรมาเยอะแยะวันนี้เลยครับคุณผู้ชมครับเราไปดูเบื้องหลังความสำเร็จของอาชีพนักบินรบกันครับ สนับสนุนโดยแปรงสีฟันและยาสีฟันซอลส์ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า ผงซักฟอกเป่าซิลเวอร์นาโน
นาวาอากาศเอกระวินถนอมสิงห์ครับ ผู้บังคับการกองบิน1ครับกำกับดูแลกองบิน1ทั้งกองบินครับโดยมีฝูงบินที่อยู่ในการ ควบคุมดูแลก็2ฝูงบินด้วยกันครับฝูงบิน102แล้วก็ฝูงบิน103ซึ่งเป็นเครื่องบินแบบ F-16 ทั้ง2ฝูงบินครับจำนวนเครื่องก็ มาตรฐานครับก็คือประมาณ 18-20 ลำต่อฝูงครับ จบการศึกษาจากโรงเรียนนายเรืออากาศครับ ก็เป็น เด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ ชอบเครื่องบินรักเครื่องบินนะก็ สอบเข้าโรงเรียนนายเรืออากาศจบจากโรงเรียนนายเรืออากาศก็ ได้รับคัดเลือกเป็นนักบินก็ไป ศึกษาต่อที่โรงเรียนการบินกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับจากนั้นก็ได้รับคัดเลือกไปบินเครื่องบินแบบ F5 นะครับที่กองบิน 23 จังหวัดอุดรธานี หลังจากนั้นก็ย้ายมาบิน เครื่อง F-16 ที่กองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็สอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ ในส่วนของกองทัพอากาศตั้งแต่ปี 2528 จนถึงปัจจุบันนี้ก็ 30 ปีพอดี ในตำแหน่งผู้บังคับการกองบินหนึ่ง ก็จากวันแรกที่เข้ามาอยู่โรงเรียนเตรียมทหารก็ยังไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงเพียงแต่รู้ว่า เข้ามาโรงเรียนเตรียมทหารเพื่อที่จะเข้ามาศึกษาต่อที่โรงเรียนในเรืออากาศเนี่ย จบมาก็จะต้องเป็นทหารอากาศแต่การจบมาที่จะเป็นทหารอากาศแล้วก็ยังไม่สามารถที่กำหนดตัวเองได้ว่า จะ เข้ามาเป็นทหารอากาศโดยที่จะเข้ามาอยู่ที่กรมไหนเหล่าไหนหรือทหารจำพวกไหน ซึ่งการจบเรียนในเรืออากาศก็สามารถ ไปได้ทุกเหล่าเป็นนักบินได้เป็นเหล่าอากาศโยธิน เป็นเหล่าอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเป็นนักบินก็สามารถไปเป็นได้เนื่องจาก ก็แต่ละ step แต่ละขั้นตอนก็จะได้รับการคัดเลือกมีการแข่งขันการสอบแข่งขันกันเข้ามา อย่างรุ่นผมเนี่ยมี150คนนะครับ ก็ได้เข้ามาเป็นนักบินประมาณ90คน 90คนเนี่ย เครื่องบินในกองทัพอากาศก็มีหลายชนิดหลากหลายแบบมีทั้งเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินลำเลียงเครื่องบินขับไล่ก็มีหลายแบบในยุคนั้นเนี่ยเครื่องบิน F-16 ถือว่าเป็นเครื่องบินที่ เกินฝัน เพราะว่าเป็นเครื่องบินฝูงบินเดียวในประเทศไทยที่กองทัพอากาศมีเครื่องบิน F-16 อยู่เด็กทุกคน นักเรียนในเรืออากาศทุกคนถ้าถามจริงๆแล้วเขาใฝ่ฝันที่เขาอยากเป็นนักบิน F-16 เพราะนั่นคือที่สุด นะครับที่สุดของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เขาก็มีขั้นตอนในการคัดเลือกค่อนข้างละเอียดนะครับทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการด้าน ความถนัดด้านการบินแล้วก็ นิสัยบุคลิกต่างๆ คือบางครั้งเนี่ย เราอาจจะเก่งแต่เราไม่สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ เราไปบินคนเดียวไม่ได้การตัดสินใจของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนเก่งมากแต่ การตัดสินใจอาจจะช้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดการตัดสินใจช้าเนี่ยเครื่องบิน ลำนี้มีความเร็วเร็วกว่าเสียง มีเวลาตัดสินใจเป็นวินาทีเพราะฉะนั้น ช้าแต่ชัวร์อาจจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ คือด้วยความเป็นนักบินเนี่ยทุกคนอีโก้หมด ผมมั่นใจว่านักบินทุกคนอีโก้หมด คือเราจะไม่บอกว่าที่นี่ดีที่สุดเก่งที่สุด มันไม่สามารถ บอกเป็นคำพูดได้เพียงแต่ว่า ทุกคนก็รู้กันอยู่ว่าอะไรคือ ที่ที่เขาต้องการจะไปที่สุด บางคนอาจจะ เก่งกว่าผมก็ได้แต่ความเหมาะสมเขาอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้เขาอาจจะเหมาะสมที่จะไปทำการบินกับเครื่องบินประเภทอื่นๆเนื่องจาก อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าบุคลิกอุปนิสัยส่วนตัวหรือ การตัดสินใจ ในหลายๆด้านซึ่งเขาอาจจะไม่เหมาะ กับการเป็นนักบินรบครับ
สนับสนุนโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ โยเกิร์ตริชเชส ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนส์
ก็ห้องนี้เป็นห้อง เราเรียกกันย่อๆว่าห้อง PE ครับ ก็คือเป็น Personal Equipment ที่เวลานักบินทุกคนเนี่ยเวลาจะไปบินก็จะต้องมาแต่งตัวที่ห้องนี้ อุปกรณ์ทั้งหลายๆเนี่ย ก็เป็นหมวกบินนะครับ หมวกบินหลักๆเลย หมวกบินสำหรับเครื่องบินรบเนี่ยก็จะมีหมวกซึ่งเป็นหมวกสำหรับ ข้างในเนี่ยจะมีทั้ง ไมโครโฟน แล้วก็ หูฟังสำหรับเมื่อเรามีสายวิทยุสำหรับเสียบบนเครื่อง ตรงนี้จะไว้สำหรับในการติดต่อสื่อสาร กับ คนอื่นทั้งหมดที่เวลาเราไปบิน ส่วน หมวกบินก็จะเป็น visor เวลาบินแดดข้างบนค่อนข้างแรง ก็จะมีเวลาแต่งตัวครับจริงๆจะมองไม่เห็นหน้าเราครับเพราะทั้ง visor ทั้งแมสเราต้องใส่ ในนี้นอกจากไมโครโฟนแล้วยังเป็น ท่อหายใจซึ่งมีออกซิเจนที่ flow เข้ามาจากเครื่องครับ ครับกีสูตรนะครับก็เดี๋ยวจะให้ น้องเขาใส่ให้ดูนะครับก็กีสูตรเนี่ยสำหรับ เวลาเนื่องจากเครื่องบินรบเนี่ยจะมี แรง G นะครับหรือว่าแรงโน้มถ่วงของโลกซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่นักบินรบ ทุกคนต้องใส่ วิธีการใช้ก็คือ ใส่ เป็นเหมือนกางเกงถ้ามองเผินๆจะเหมือน กางเกงขี่ม้าของคาวบอยนะครับแต่มันจะมีท่อ อากาศซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวรับลม จากเครื่องบินเนี่ยจะเห็นท่ออยู่ด้านซ้ายเวลาเครื่องเนี่ย เลี้ยวด้วยความเร็วสูงๆเนี่ย ท่อลมเนี่ยจะปล่อยอากาศเข้ามาแล้วก็ทำให้จีสูตรเนี่ยพองตัวขึ้น ทำให้มันจะรัดไม่ให้เลือด เราเนี่ยไหลจากที่สูงลงไปเช่นเลือดจากสมองเลือดจากหัวใจไหลลงมาถ้าไหลออกไปจะทำให้นักบินเองหมดสติ นะครับหมดสติอาจจะเกิดอุบัติเหตุทำให้เครื่องมีปัญหาได้นะครับ หลังจากจีสูตรเสร็จก็จะเป็น harness นี่จะเป็นเสื้อ เป็นลักษณะคล้ายๆเสื้อซึ่งใส่เลย นักบินเองเนี่ยจะใส่เพื่อที่จะไป เกี่ยวกับเครื่องเวลาไปบินเครื่องบินรบสมัยก่อนเนี่ยนักบินต้องแบกร่มไปบิน เวลาเครื่องมีปัญหาหรืออะไรนักบินจะสละเครื่องเนี่ยก็ต้องกระโดดออกจากเครื่อง หรือดีดตัวออกจากเครื่องโดยจะมีร่มแต่ F-16 เนี่ยร่มจะอยู่กับเก้าอี้ ร่มจะอยู่กับเก้าอี้เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นเพียงตัว harness ที่เราจะเอาไป มีสายจากเครื่องมาดึงเพราะตัวนี้จะเป็นตัวคอยเพียงแค่เป็นตัวพยุงเวลาเราอยู่กับร่ม Survival Vest เนี่ย เป็นข้างในเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ ช่วยเหลือนักบินนะครับ เมื่อลองหมุนมาดูทางนี้ครับ เวลานักบินเองเนี่ย สละบอ โดดร่มนี่เองลงมาอยู่ในป่า นะครับถ้าเราไปอยู่ในป่าจริงๆ ในเสื้อเวสของเราเนี่ย จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างที่สำหรับ ช่วยชีวิตและก็เดินป่าจะเห็นว่ามีเข็มทิศ มีปากกาปืน มีสมุด manual survival ทั่วนี้จะเป็นคู่มือบอกหมดว่าอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้วิธีการที่จะ ยังชีพในป่า พลุสัญญาณ วิทยุสำหรับติดต่อสื่อสารสำหรับคนที่จะมาค้นหาและช่วยชีวิต คือแล้วก็พลุส่องสว่างปืนซึ่งถ้าในการรบจริงๆเนี่ยจะต้องนักบินจะต้องพกปืนไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเรา สละเครื่องหรือโดดร่มลงไปอยู่ในแดนของข้าศึกเนี่ย เราต้องหนีเอาตัวรอด การหนีเอาตัวรอดเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรหลายๆอย่างทำให้เราต้องป้องกันตัวเองได้ด้วยครับนอกจาก Survival Vest แล้วเนี่ยเรายังจะมีชุด แบบนี้เหมือนกันเลยอีกหนึ่งชุดซึ่งอยู่ในใต้เก้าอี้นักบินซึ่งพอไปดูแล้วเนี่ยเราไม่สามารถแกะออกมาดูได้เพราะมันถูกเก็บเอาไว้ใต้เก้าอี้นักบินซึ่งในนี้จะมีแพยาง ในกรณีที่เราลงน้ำแพยางก็จะทำงานนะครับแล้วเราก็ สามารถขึ้นไปอยู่บนแพ แล้วก็ survive บนแพได้ซึ่งเราก็จะมีอาหารอยู่ อาหารนี่ก็มี พอประทังชีวิตได้รอคนมาช่วยอ่ะ
ได้กี่วันนะครับประมาณพวกนี้ครับ
วันหนึ่ง2 วันไม่เกินนี้แล้วครับ
ที่เหลือก็คือถ้าสมมุติเกินอย่างนี้
ถ้าจะอยู่นานกว่านั้นก็ต้อง
ใช้ทักษะ
survival ละใช้ทักษะละ ในนี้ก็คืออ่ะเนี่ย มีกระเพาะปลา มีข้าวสวย และมีกับข้าวอาหารแห้งซึ่งในนี้เป็นสับปะรดในน้ำเชื่อมแกงกะหรี่ไก่นะฮะเป็นอาหารสำเร็จรูปซึ่ง กรมพลาธิการทหารอากาศเนี่ยเป็นคนผลิต นะครับเวลาเราไปจริงๆเนี่ยเราไปอยู่ในพื้นที่ในแดนข้าศึกหรือพื้นที่อะไรที่เราต้องลงไปแล้วเราต้อง หลบหลีกหลีกหนีหรือใช้ชีวิต เราก็ต้องมีอาหารอย่างน้อยเนี่ยวันถึง2 วันเนี่ยเราอยู่ได้มีน้ำดื่มด้วยที่อยู่ในนี้
สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติมองเฟลอร์ ปลากระป๋องซื่อสัตย์ เครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์
ห้องทำงานผมก็มีอยู่แค่นี้ครับ คือเอาตัวเข้ามาเสียบอยู่ได้เสียบขาเข้าไปในช่องของ rudder pedal แล้วก็ ทุกอย่างใช้งานได้หมด นะครับ
ช่องแค่นี้เลยนะฮะ
เนี่ยครับนี่คือห้องทำงานผมปิด canopy ลงมาก็มีพื้นที่อยู่แค่นี้นี่คือห้องทำงานของนักบินรบ เชื่อว่า พื้นที่เท่าแมวดิ้นตายเยอะกว่านี้
ใช่
แต่เชื่อว่าผู้ชาย มากกว่าครึ่ง อยากเข้ามาทำงานในที่แคบๆแบบนี้
อ่าฮะใช่โอกาส
ถ้าจะนับประสบการณ์ในด้านการบิน คงเยอะมากเพราะว่า อยู่กับ F-16 มาเนี่ยก็ 20 ปีแล้วครับ ชั่วโมงบินก็ 3,000 กว่าชั่วโมง ซึ่ง 3,000 กว่าชั่วโมงก็ถือว่าเป็นชั่วโมงบินที่ สูงที่สุดในบรรดานักบิน F-16 แล้วล่ะครับ ของประเทศนี้ ซึ่งก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าซึ่ง ก็ต้องขอบคุณกองทัพอากาศที่ให้โอกาสผมได้มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับแล้ว ก็ยังอยากจะทำต่อไปแต่ด้วยตำแหน่งหน้าที่ก็จะต้อง เราก็ต้องจากไปให้คนรุ่นใหม่ๆเข้ามา ทุกวันนี้สิ่งที่ ต้องการที่จะทำที่สุดก็คือถ่ายทอดประสบการณ์ที่เรามีอยู่ นะครับให้กับน้องๆให้กับเด็กๆที่จะก้าวขึ้นมาทดแทนเรา ขึ้นมาซึ่งในความคิดผม เด็กรุ่นใหม่ต้องเก่งกว่าคนรุ่นเก่า ผมจะต้องสอนให้เขาเก่งกว่าผม ซึ่งความเก่งเนี่ยผมสอนได้แต่ประสบการณ์เนี่ยเขาต้องเรียนรู้เองสำหรับประสบการณ์ ที่จำ แล้วเฉียดต้องใช้คำว่าเฉียดก็หลายครั้งครับ เครื่องยนต์ดับในอากาศเครื่องยนต์ดับก็เกิดจาก เครื่องยนต์อาจจะมีปัญหา อุปกรณ์บางอย่างอาจจะมี ข้อผิดพลาดนะครับ ก็ทำการ Air Start ทำการติดเครื่องยนต์ใหม่นะครับไม่ใช่เกิดขึ้นบ่อยๆน้อยคนที่จะมีโอกาสได้เจอ ซึ่งการเป็นนักบินแล้วเครื่องยนต์ดับในอากาศเนี่ยถือว่าเรื่องใหญ่ นะครับเพราะว่าการทำ Air Start เครื่องยนต์ติดเนี่ยติดเครื่องยนต์ติด ความสูงจากที่เคยที่ดับ หมื่นกว่าแล้วเครื่องยนต์มาติดที่1,000 2,000 ฟุตอย่างเงี้ย เห็นควายตัวเท่าควาย เห็นดินเต็มหน้า คือถ้าจิตไม่แข็งพอบางคนอาจจะ สละเครื่องออกไปแล้วเพราะว่าในคู่มือการบินเนี่ยเขาก็ระบุไว้แล้วนะว่าถ้าเครื่องบินไม่สามารถควบคุมได้ลงต่ำกว่าความสูง 6,000 ฟุตเนี่ยเขาให้สละบ่อ แต่เราทำไม่ได้ไงฮะเราก็อยู่กับเครื่องมาตลอดเกือบครึ่งชีวิตเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้วิธีแก้ไขแล้วเราก็ต้องใจก็ต้องแข็งพอสมควร ก็คิดนะครับไม่ใช่ไม่คิดก็คือ แต่ถึงเวลาจุดหนึ่งที่มันเกินที่จะเอาอยู่แล้วก็ต้องเลือกที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนเช่น หันเครื่องออกไปจากแหล่งชุมชนหรือให้มันเกิดผลกระทบน้อยที่สุด เอาเครื่องเบนหัวเครื่องออกไปแล้วเราก็ถึงจะค่อยแก้ไข เครื่องยนต์ติดก็กลับมาลงสนามนะครับ เหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยระบบไฟฟ้าเสียเนี่ยนั่งหลังนะครับนั่งหลังน้องเครื่องยนต์ดับเนี่ยมีทั้งเคยนั่งบินเองนั่งหลังน้องระบบไฟฟ้าเสียที่ ที่เสียแบบ multiple gen fail เนี่ยทุกอย่างเสียหมดบิน ไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ที่ไหน บินไปทางไหนก็บอกไม่ได้เพราะว่าเข็มชี้บอกทิศทางเนี่ยมันเสียด้วย
อ่าฮะ
นะครับก็ต้องดูหน้าดินเนาะ ลงมาดูว่าเฮ้ยถนนที่ต้องใช้ความจำละว่าเฮ้ยไปทางเนี้ย เดี๋ยวไปถึงเอง
มันคือการแก้ปัญหาทักษะที่อยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่ฮะประสบการณ์ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยก็ อาจจะมองไม่ออก แล้วก็บินไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ระบบไฟฟ้า complete failure ก็คือ เครื่องบิน F-16 เนี่ยจะมีระบบสำรองอยู่ด้วยกันถึง 5-6 ระบบ ซึ่งถ้ามัน fail แล้วมันจะอยู่ในอากาศได้ประมาณ 30-40 นาทีนะฮะซึ่งมันเพียงพอต่อการบินกลับไปหาสนามบิน แต่ว่าสนามบินในประเทศนี้ก็มีไม่กี่สนามที่เราจะลงได้อย่างปลอดภัย เนื่องจากมันจะมีระบบของเคเบิลที่ hook ที่จะไว้เกี่ยวช่วยในกรณีที่ระบบห้ามล้อหรือระบบเบรกของเครื่องมันเสียไปด้วยในกรณีที่ระบบไฟฟ้าเสีย
อ่าฮะ เหมือนเรือรบใช่ไหมครับเหมือนในเรือรบที่มีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเหมือนในเรือรบที่มี
อ๋อ
เพราะว่าในเรือรบเนี่ยระยะทางวิ่งขึ้นและลงสนามมันค่อนข้างสั้น
อ่า
เพราะมันถูกจำกัดด้วย ความยาวของดาดฟ้าเรือนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นและลงสนามขึ้นเขาก็ต้องมีตัวยิง เป็นตัวดีดเครื่องอ่ะเหมือนหนังสติ๊กอ่ะยิงเครื่องขึ้นเพื่อให้เครื่องมันได้ความเร็วที่มันเกาะอากาศได้เหมือนลงสนามลงมาก็ต้องมีฮุกเกี่ยวเพื่อให้เครื่องหยุดได้
คุณผู้ชมครับ กว่าจะมาเป็นนักบินรบ ได้ติดธงเท่ๆที่แขน ได้เรียกตัวเองว่าเป็น pilot เครื่องบินเจ็ตของประเทศไทยเนี่ย ได้ขับเครื่องบินมูลค่าเป็นพันล้านเนี่ย เห็นไหมครับ มันไม่ใช่เรื่องง่าย สัปดาห์หน้านะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เครื่องบินรบ และประสบการณ์เสี่ยงตายของนักรบ ที่เรียกตัวเองว่า pilot เครื่องบินเจ็ตสัปดาห์หน้าครับ
ในความคิดผมเด็กรุ่นใหม่ต้องเก่งกว่าคนรุ่นเก่าความเก่งเนี่ยผมสอนได้แต่ประสบการณ์เนี่ยเขาต้องเรียนรู้เอง
Munk Production.